เหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ที่ระลึกพิธีสร้างพระอนุสาวรีย์นะครับ ณ แหลมสนอ่อนนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ ปี 2536 นะครับ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับ ด้านหลังจะเป็น เขาเรียกว่าตราสุริยะมณฑลนะครับ เป็นรูปราชรถเทียมสิงห์นะครับ อยู่ในวงกลมนะครับ พร้อมกับเขียนพระคาถาไว้นะครับ กะยิราเจกริยาราเถนังนะครับ แปลเป็นไทยก็แปลว่า จะทำสิ่งไรควรทำจริงนะครับผม นี่องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ คลิปนี้ก็จะแนะนำทั้งเนื้อเงินแล้วก็ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่ คราวนี้จะมา ส่องทีละเหรียญนะครับ ส่องเหรียญเงินกันดูก่อนนะครับ รุ่นนี้ผมว่า ก็จะมีเนื้อทองคำด้วยนะครับ นี่ใบหน้าของเสด็จพ่อกรมหลวงนะครับ เป็นใบหน้าแบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะหล่อเหลานะครับ เป็นศิลปะนูนต่ำนะครับ เป็นบล็อกของกองกระสาบนะครับ แบบนี้ เป็นศิลปะนูนต่ำ แต่ก็มีความคมชัดอยู่ด้วยนะครับ นี่ เครื่องราชนะครับ มีความคมชัดนะครับ ด้านหน้าเนี่ยพื้นด้านหน้าจะเป็นลักษณะเป็นแอ่งเล็กน้อยนะครับ แต่ผิวก็มีความเรียบตึงนะครับ เป็นแอ่งเพียงเล็กน้อยนะครับ นี่ก็จะเขียนว่า พลเรือเอกนะครับพระบรมวงศ์เธอนะครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเขียนว่าที่ระลึกนะครับ พิธีสร้างพระอนุสาวรีย์นะครับ ณ แหลมสนอ่อน จังหวัดสงขลานะครับ 2536 นะครับผม นี่ องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตราสุริยะมณฑลนะครับ ก็เป็นรูป ราชรถนะครับ เทียมสิงห์นะครับ อยู่ในวงกลมนะครับ นี่ แกะ องค์ราชรถได้มีความคมชัดมากนะครับ รวมถึง ตัวองค์ตัวสิงห์นะครับ นี่ สิงห์ก็คมชัดนะครับเกวียนก็คมชัดนะครับ เป็นราชรถนะครับนี่ ส่วนด้านบนนี่ก็เขียนว่า กริราเจ กริยาเถนังนะครับ จะทำสิ่งไรควรทำจริงนะครับผมแปลเป็นไทย นี่ ผิวพื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ นี่ส่วนบล็อกเงินนะครับจะเห็นเป็นเส้นสายฝนนะครับ พาดเป็นแนวตั้งนะครับนี่เห็นไหมครับ พาดเป็นแนวตั้งผ่านทั่วทั้งพื้นเหรียญเลยนะครับ นี่ ยาวมาถึงด้านล่างเลยนะครับตัวเส้นสายฝนเนี่ยนะครับนี่ นี่นะครับถ้าเอียงเล่นแสงนิดหน่อยนะครับจะพบเส้นสายฝนนะครับ นี่นะครับตรงนี้ชัดเจนเลยนะครับ นี่ เป็นเหรียญไม่มีห่วงนะครับ ด้านข้างนะครับด้านข้างจะเป็นขอบกระบอกนะครับผม นี่ขอบกระบอกจะมีความเรียบนะครับ นี่ ไม่มีร่องรอยการปั๊มนะครับเป็นขอบอัดกระบอกนะครับ นี่เป็นกรอบแบบนี้นะครับ นี่ออกแบบได้มีความสวยงามนะครับทันสมัย อันนี้มาดูเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ นี่เนื้อทองแดงก็เป็นบล็อกเดียวกันนะครับ เขียนเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับเป็นทองแดงผิวไฟนะครับ น่าจะเป็นบล็อกของโรงงานกระสาบนะครับเป็นศิลปะนูนต่ำเหมือนกันนะครับ ข้างหลังก็จะเหมือนกันนะครับ เป็นตราสุริยะมงคลนะครับ เป็นรูปราชรถนะครับเทียมสิงห์นะครับ อยู่ภายในใต้วงกลมนะครับพร้อมกับเขียนพระคาถานะครับ กริยาเจกริยา ราเถนังนะครับจะทำสิ่งใดควรทำจริงนะครับ นี่เป็นตราของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ด้วยนะครับ เป็นการพระราชทานของรัชกาลที่ 6 นะครับตามที่ผมได้หาประวัติดูนะครับ นี่คราวนี้เรามาส่องกันดูนะครับเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงนะครับใบหน้าก็เหมือนกับเนื้อเงินนะครับเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแอ่งเหมือนกันนะครับ จะมีแอ่งเป็นแอ่งรูเล็กน้อยนะครับเขียนเหมือนกันนะครับทุกอย่างกับ เนื้อเงินนะครับ นี่ เนื้อเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ นี่นะครับผมตัวเครื่องราชอะไรชัดเจนนะครับ ใบหน้าของเสด็จพ่อนะครับ ค่อนข้างที่จะหล่อเหลาเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นตราสุริยะมงคลนะครับ นี่ตัวองค์ เทวดานะครับ เทียมสิงห์นะครับ นี่ดูมีความคมชัดมากเลยนะครับ นี่ เทียมสิงห์นะครับ องค์สิงห์ก็มีความคมชัดดีนะครับ นี่ ตัวราชรถนะครับ นี่แกะได้มีความคมชัดสวยงามเลยนะครับ นี่ส่วนพื้นด้านหลังเนื้อในส่วนของเนื้อทองแดงปีกไฟจะไม่ปรากฏเส้นสายฝนนะครับ ถ้าที่ผมเอียงดูแล้วนะครับ ไม่มีเส้นสายฝนเหมือนเนื้อเงินนี่จะมีเส้นสายฝนพาดนะครับ นี่ ส่วนด้านบนก็ กริยาจีกริยาราเถนังนะครับ ทำสิ่งใดควรทำจริงนะครับ นี่ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ทั้งเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงนี่ 2.5 เซนนะครับผม นี่ ขอบนะครับเป็นขอบกระบอกเหมือนกันนะครับ มีความเรียบนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นพิธี สร้างอนุสาวรีย์นะครับ ผมว่าพิธีจะต้องมีความยิ่งใหญ่แล้วก็เกจิดังร่วมปลุกเสกมากมายนะครับ ไม่ค่อยพบเจอนะครับเหรียญรุ่นนี้ ก็น่าบูชาน่าสะสมนะครับในส่วนของเนื้อเงิน นะครับ นี่เนื้อเงินราคาเล่นหาก็ อยู่ที่ประมาณหลักพันต้นๆนะครับในส่วนของเนื้อเงิน ส่วนเนื้อทองแดงก็นี่ก็เป็นหลักร้อยกลางๆนะครับผมยังไม่แรงมาก ก็น่าบูชาน่าสะสมทั้งสองเหรียญนะครับ นี่เนื้อเงินนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ สวยงามมากนะครับ แกะ ได้ชัดเจน ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ